นะนี่อิ่มแล้วนะ อิ่มแล้วนะ แล้วก็เนี่ยเริ่มแล้ว ยังไม่ง่วง ยังไม่ง่วง ก็จะตาลุกมากเลย คนเขาอิ่มแล้วเขาก็จะแบบมีนอนแต่งตัว นี่นี่แต่งตัวดูท่าโกโก้แหมรู้ชื่ออะโกโก้อะเป็นแมวรู้ชื่อบางทีอยู่ที่ไหนแม่เรียกโกโก้วิ่งมาเลยจ้า อืมดูดูเป็นผู้หญิงทำงี้ได้ไง ดูอีตาล ตาลก็นะ อิ่ม ดูลายทอง ลายทอง ลายทองน่ารักนะ เอามันที่ตาลต่อ ตาล แม่ไม่สามารถยืดขาลงจากเตียงได้เลย มันมีตัวนี้คอยกัดอยู่ อืมอืมเอาหลับไปเหรออ้วน ไป นะเห็นนะเห็นนะเห็นนะนะ ดูตาลทำจริงตาลน่ารักตาลน่ารักตาลอ้วนตาลน่ารัก อืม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  อืมเห็นไหมล่ะเห็นไหมล่ะเห็นไหมล่ะ เห็นไหมล่ะโอ้ย อืมอืมอืม วิ่งเล่นกับแม่ทุกวัน อยู่ข้างล่างก็ไล่กัดขาแม่ ขึ้นมาข้างบนก็นะ มานอนขอบเตียง มาคอยดูว่ายื่นขาลงมาเมื่อไหร่ ยื่นแขนลงมาเมื่อไหร่ งับ อืม อืมอืมอืมแล้วดูมันทำ เป็นอะไรอ่ะมันเป็นอะไรอ่ะมันเป็นอะไรมันเป็นอะไรไอ้ลูกหมี ฟันก็ไม่มีเนี่ยฟันก็ไม่มี อืมโกโก้ช่วยด้วย โกโก้ช่วยด้วย โกโก้ช่วยด้วยโกโก้ไประเบียงแล้วค่ะ ดูตามันทำสิ ตามันทำลูกหมีลูกหมี เอาเอาเอา ไหนว่าจะหลับไงไหนว่าจะหลับไง ไม่ไหวแล้วเนี่ย มันเป็นอะไรของมันเนี่ยมันคึกเนี่ย มันคึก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  โอ้ย เจ็บ เจ็บเจ็บเจ็บ โกโก้เป็นไร โกโก้เป็นไร โกโก้จัง